ตอนที่ หกสิบแปด คือมังกรมันเป็นหนอนหรือเปล่า ในตอนเช้ามีร่างหนึ่งบินออกจากทะเลใช่เหมือนนางฟ้าที่บินอยู่ แน่นอนการบินเกินจริงไปหน่อยแต่วังซีอานอยู่ห่างออกไปเพียงสิบกว่าเมตร ระดับนั้นได้รับการอัปเกรดเป็นหกระดับและร่างกายจะรวมเข้ากับองค์ประกอบห้าอย่างของแหล่งหินมันตั้งอยู่ในไม้สีทองไฟและโลกและความแข็งแรงของวังซีอานนั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมหนึ่งร้อยเท่า นิ้วมือของเขาขยับเปลวไฟปรากฏอยู่ในมือของเขาอีกครั้งมีกริดโลหะปรากฏตามด้วยลูกไฟก้อนหินและไม้ชิ้นหนึ่ง แม้แต่วังซีอานก็พบว่ามันน่าสนใจที่เขาสามารถปลูกดอกไม้ที่สดใสในมือของเขาได้ นี่คือพลังอันทรงพลังของไฟเอเลเมนต์ความสยองขวัญของไฟเอเลเมนต์ ใบหน้าของวังซีอานยิ้มและบรรจบกับแรงผลักดันของเขาเองเขามาที่ด้านข้างของรถจักรหนักและขับไปยังที่ตั้งของยีปินพาวิลเลียน เมื่อเขามาถึงอีปินอพาวิลเลียนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และกวนชูชิงมาถึงแล้ว เสี่ยวเซียนคุณกินเหรอ กวนชูชิงถามวังซีอานหวานและมองเขาด้วยความรัก หลังงานเลี้ยงแม้ว่าการฝึกฝนของพ่อทำให้เธอเศร้ามากทุกอย่างคือวังซีอาน ตอนนี้ครอบครัวฉินจะช่วยให้พวกเขาปิดบ้านของพวกเขาและบ้านจะกลับมาอีกครั้งและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ผู้ปกครองตื่นเต้นมากดังนั้นเธอจะต้องเป็นแฟนของวังซีอานและปล่อยให้เธอคว้าโอกาส เรื่องนี้ทำให้เธอพูดไม่ออกและเธอก็แอบมองท้ายที่สุดผู้ปกครองไม่ได้คัดค้านเธอและวังซีอาน ไม่คุณกินแล้วออกไปกินข้าวด้วยกันไหม วังซีอานถามด้วยรอยยิ้ม กินหลังจากคุณสามารถกินมันเอง กวนชูชิงยิ้มให้เขา วังซีอานพยักหน้าแล้วเดินออกไปข้างนอก การไหลของผู้คนบนถนนโบราณนั้นมีขนาดใหญ่มากแม้ในช่วงเช้าของวันหยุดฤดูร้อนมีคนเดินถนนจำนวนมากอยู่รอบๆ วังซีอานมองไปรอบๆและเดินไปที่ร้านอาหารเช้าภายใน ลองซวนพาวิลเลียนกำลังจะเปิดในห้าวันโปรดดู ในเวลานี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถือใบปลิวเดินมาหาเขาและส่งใบปลิวให้เขา ลองซวนพาวิลเลียน วังเซียนจับหัวใจและหยิบใบปลิวไว้ในมือของหญิงสาวแล้วมองดู ลองซวนพาวิลเลียนจะเปิดอีกห้าวันต่อมาในวันเปิดตัวเกมจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สองผู้ชมจะถูกลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สามจะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สามจะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และวันที่สี่จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลองซวนพาวิลเลียนเชี่ยวชาญในอาหารทะเลทุกชนิดความหลากหลายของอาหารทะเลเป็นมากกว่ายีปินพาวิลเลียน แต่มีหอยเป๋าฮื้อสองหัว ซาชิมิทูน่าครีบน้ำเงิน คาเวียร์แสนอร่อยและกุ้งมังกรออสเตรเลีย อาหารทะเลรสเลิศอาหารทะเลแสนอร่อยยินดีต้อนรับทุกคนอย่างมีรสนิยมเพื่อลิ้มรสหลังจากห้าวันและจะมีของขวัญจากบูติก วังซีอานมองโฆษณาในมือของเขาและเงยหน้าขึ้นมองลองซวนพาวิลเลียนไม่ไกล ในเวลานี้ศาลาลองซวนได้รับการปรับปรุงจากด้านนอกมันไม่ได้เลวร้ายไปกว่ายีปินพาวิลเลียนและมีสไตล์มากยิ่งขึ้นร้านค้าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เปิดห้าวันต่อมาคุณจะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ฉันยังพูดดีกว่าอาหารทะเลนั้นมากกว่าที่ฉันมี ดวงตาของวังซีอานเปล่งประกายใบหน้าของเขาเย้ยหยัน เฮ้ราชาของเราไม่ใช่เหรอทำไมน่ามาดูข่าวด้วยเหรอทันใดนั้นก็มีการตบหน้าของวังซีอาน เขาหันหัวของเขาและมองมันชายหนุ่มติดตามสามคนปากของชายหนุ่มลุกขึ้นแล้วก็มองดูเขาด้วยโฆษณา วังซีอานมองไปที่เด็กๆและใบหน้าของเขาแสดงความเย่อหยิ่งข่าวของสายลับยังไม่เป็นฉันยังไม่กลัวผลิตภัณฑ์ ฮ่าฮ่าวังมีความมั่นใจจริงๆชายหนุ่มมองวังซีอานและยิ้มเขาพูดพร้อมกับหน้าบูดบึ้งเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเมื่อร้านอาหารของคุณปิดตัวลงฉันไม่รู้ว่าวังจะสงบได้หรือไม่ ล้มเหลวน่าสนใจแล้วเราจะรอดูว่าใครจะปิดวังซีอานยิ้มให้พวกเขา จากนั้นฉันจะรอดูฉันจะบอกให้คุณรู้ถึงความแข็งแกร่งของลองซวนพาวิลเลียนของเราชายหนุ่มยิ้มอย่างเยือกเย็นถ้ามันล้มละลายฉันสามารถหาซื้อได้ในราคาถูก ผู้จองหองวังซีอานพูดกับชายหนุ่มหน้าซีด เด็กฉันต้องการที่จะต่อสู้กับฉันคุณยังคงอยู่ห่างไกลพลังงานที่คุณมีเราได้เข้าใจแล้วและจากนั้นเราจะทำให้คุณสูญเสียอย่างรุนแรง ในเวลานี้ยืนอยู่ถัดจากเยาวชนชายหนุ่มเอนศีรษะเล็กน้อยแล้วมองลงไปที่วังซีอาน พลังงานของฉันหรือไม่ดูเหมือนว่าคุณได้ตรวจสอบฉันด้วยหรือไม่วังซีอานสงบใบหน้าของเขาเล็กน้อย อัญประกาศคู่ โอ้การรู้จักตัวเองและรู้จักกันและกันไม่สามารถต่อสู้ได้เด็กผู้โชคดีคราวนี้จะทำให้คุณพ่ายแพ้ชายหนุ่มพูดอย่างเยือกเย็น ดีวังเซียนเยาะเย้ยในกรณีนี้ฉันอยากจะดูว่าใครคือคนที่หลงทาง คือชายหนุ่มตะคอกอย่างเย็นชาและเดินออกไปข้างนอก ที่คราวนี้เรามีบทเรียนที่ดีในการสอนเด็กคนนี้ให้เขารู้ตอนจบด้วยศาลาลองซวนของเรา วัยรุ่นพูดกับชายหนุ่มข้างๆเขา หลังจากห้าวันฉันต้องร้องไห้ลองซวนพาวิลเลียนเปิดสาขาในเมืองนี้แต่เสือไม่สามารถจับงูได้แต่แรปเตอร์ข้ามแม่น้ำและในความคิดของฉันพรรคอื่นเป็นเพียงบก อัญประกาศคู่ใบหน้าของเยาวชนแสดงให้เห็นอย่างมั่นใจมันไม่ใช่การกดขี่ข่มเหงแต่เป็นแม่น้ำในสายตาของเขาอื่นๆเป็นหนอน ฮ่าฮ่าพี่ใหญ่หลังจากห้าวันมังกรคือหนอนจะถูกเปิดเผย วัยรุ่นยิ้มอย่างตื่นเต้นลองซวนพาวิลเลียน วังซีอานเฝ้าดูพวกเขาจากไปและดูที่ลองซวนพาวิลเลียนอีกครั้งใบหน้าของเขาหัวเราะเยาะคุณกล้าเรียกลองซวนพาวิลเลียนหรือไม่คุณกล้าที่จะเรียกมังกรหรือไม่ หลังจากห้าวันไปแล้ววังซีอานยิ้มแล้วโยนโฆษณาลงถังขยะนายพลวัง หลังจากรับประทานอาหารเช้าเมื่อเขามาถึงยีปินพาวิลเลียนผู้จัดการฮวงก็มามองด้วยความงุนงงและถือใบปลิวในมือของเขา อะไรวังซีอานมองเขาด้วยความตกใจและถาม วังศาลาลองซวนถัดจากนั้นก็เริ่มดำเนินการโฆษณาชวนเชื่อขนาดใหญ่ในวันนี้ใบปลิวสื่อเริ่มต้นทั้งหมดการโฆษณาชวนเชื่อนั้นยิ่งใหญ่ ผู้จัดการฮวงกล่าวอย่างใจจดใจจ่อมอบใบปลิวว่า นี่เป็นชิ้นส่วนที่ฉันได้รับ ฟลายเออร์ ฉันรู้สิ่งนี้ วังซีอานมองไปที่ใบปลิวและยิ้มแล้วส่ายหัว วังคุณรู้ไหม ผู้จัดการฮวงตะลึงและปฏิบัติตาม วังเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการตอบสนองลองซวนพาวิลเลียนเป็นร้านอาหารถัดจากเมืองที่มีชื่อเสียงพวกเขายังมีความแข็งแกร่งและเจ้านายของพวกเขาเป็นกลุ่มของ บริษัทประมงนอกชายฝั่งที่มีส่วนผสมชั้นนำมากมาย และคุณสามารถดูเมนูที่พวกเขาโปรโมท ไม่ต้องกังวลฉันต้องจัดการกับวิธีการตอนนี้ยีปิงยังทำงานได้ตามปกติศาลาลองซวนฉันจะให้เขาปิดเร็วๆนี้ วังซีอานพูดเบาๆ นายพลวังคุณมีความมั่นใจเหรอ ผู้จัดการฮวงถามคำถามโดยไม่ต้องกังวล คุณกำลังยุ่งอยู่กับคุณ วังซีอานยิ้มด้วยรอยยิ้มลึกลับของเขา กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ในดินแดนแห่งปะการังและหอยเป๋าฮื้อใต้เกาะเขาไม่ได้เอามันเพราะมันไม่ใช่เวลา ยังมีอีกห้าวันเพียงพอสำหรับเขาที่จะเตรียมการบางอย่าง จบตอนที่หกสิบแปด